อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ map เก็บเลเวลคนเดียวนะครับ ตั้งแต่เลเวล เก้าสิบเก้า ไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เลยนะฮะสำหรับท่านใดที่อาจจะเบื่อการเก็บเลเวลเป็นปาร์ตี้ใช่ไหมครับผม แต่ถ้าใครนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องเราไว้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมีไกด์ดีๆแบบนี้ออกมาให้รับชมอีกเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า บริการเติมเงินออนไลน์เทพ ทรู ดอท คอม นะครับ มีทุกบัตรทุกเกมให้บริการนะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี นะครับ สาม นาทีก็เติมเสร็จแล้วนะฮะ ที่สำคัญถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับผมสนใจกดได้ที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยจ้า เรามาเริ่มกันที่ช่วงเลเวล เก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้า กันก่อนเลยนะครับ ช่วงนี้นี่เราเพิ่งเปลี่ยนคลาสสามมาใหม่ๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดจะเก็บเลเวลเป็นปาร์ตี้ก็จะมีอยู่ไม่กี่ map นะ ก็จะมีแมกมาหรือว่าอาจจะเป็นดันหุ่นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคนเป็นล้านแน่นอนนะครับ เพราะว่าการเก็บเลเวลเป็นปาร์ตี้เนี่ยจริงๆแล้วมันดีแหละนะ คือมันได้โบนัส อี เอ็กซ์ พี แต่ว่าพอเราไปกันเป็นปาร์ตี้เยอะๆเนี่ย มันก็ทำให้คนเยอะไปด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้มาดู map เก็บเลเวลคนเดียวสำหรับช่วงนี้ดีกว่านะครับสำหรับช่วงเลเวล เก้าสิบเก้า นะครับ เพิ่งเปลี่ยนคลาสสามมาใหม่ๆนะครับ เราจะยังสามารถอยู่แมกมาริงนะฮะ หรือว่าเจ้าตัวริ่งไฟเนี่ยต่อไปจนได้ถึง หนึ่งร้อยห้า เลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เบื่อซะก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะ monster เยอะนะครับ แล้วคนก็เริ่มที่จะไม่เยอะแล้ว เพราะว่าคนเขาเริ่มที่จะไป map อื่นๆกันแล้วนะครับ และเขายังเพิ่มนะครับ เอ็น พี ซี ย้าย channel เข้ามาให้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย monster เนี่ยเพียงพอแน่นอนนะครับ แล้วออกจะเหลือเฟือไปด้วยซ้ำนะฮะและพวกอาชีพที่เก็บเลเวลเองยากๆ อย่างเช่น Genetic ชูร่าที่ยังไม่มี skill คลาสสามอะไรแบบนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมอนจะไม่ตบหนักมาก จะไม่ได้ skill รุนแรงมากนะครับ เหมาะสำหรับเริ่มต้น พอมี skill คลาสสามสักห้า job สิบ job เออเดี๋ยวเราค่อยย้ายไปที่อื่นก็ได้นะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ส่วนวิธีการไปแบบนี้นะหลายๆท่านน่าจะรู้กันแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปแหล่งเก็บเลเวลนะครับหนึ่งถึงเก้าเก้า ได้เลย เพราะว่าเจ้าตัวริ่งไฟเนี่ยสามารถไปได้ตั้งแต่ เก้าสิบห้า เลย แต่เราสามารถอยู่ได้จนถึง หนึ่งร้อยห้า นะครับจากระดับบเลเวลขั้นบันไดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราแถมให้อีกสักหนึ่ง map แล้วกันนะสำหรับช่วงเลเวลนี้เผื่อใครอยากจะแบบเบื่อริ่งไฟและยิงมาตั้งแต่ เก้าสิบห้า แล้วอะไรแบบนี้นะครับก็จะแนะนำถ้ำโคโมโดนะครับหรือว่ารังเมดูซ่านั่นเองครับผมเหตุผลเดียวกับริ่งไฟเลยนะฮะคือมอนไม่โหดมาก แล้วก็สามารถที่จะสู้ได้จนกว่าเราจะมี skill คลาสสามสักหน่อยแล้วก็ค่อยย้าย map นะครับซึ่งวิธีการไปนะครับอันนี้ง่ายนิดเดียวเลยนะครับให้คุณ warp ไปที่เมืองมอร็อกนะครับอ่ามอร็อกนี่หลายๆคนคงไปเป็นอยู่แล้วล่ะเนาะนะมันเป็นเมืองเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ warp ไปที่เมืองมอร็อกนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะสามารถซื้อ warp จากมอร็อกไปยังโคโมโดได้นะมันจะมีเส้นลิงก์ถึงกันอยู่แบบนี้นะครับเมื่อไปถึง map โคโมโดแล้วนะครับผมให้เดินออก warp ซ้ายนี่เลยครับ warp ซ้ายเนี่ยคือ dungeon ของเมดูซ่าเลยครับเข้าไปถึงเจอเลยนะครับผมนี่เขาจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะโคโมโด dungeon นะครับมีบอสเต่ากังก้าด้วยก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบมอนตัวเล็กๆตัวที่เราต้องการจริงๆก็คือนี่ครับปริมาณมากเลยนะครับเมดูซ่านั่นเองนะเลเวลหนึ่งร้อยสองตัวนี้จะน้อยกว่าริ่งไฟสักหน่อยแต่ว่าปริมาณ monster ก็จะค่อนข้างหนาแน่นกว่าตัวริ่งไฟเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็ถือได้ว่ายิงสบายๆครับ แนะนำไว้อีกสักที่หนึ่งนะจ๊ะต่อมานะครับเป็นช่วงที่หลายๆคนอยากจะทราบแล้วนะครับนั่นก็คือ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะฮะโดยที่ช่วงนี้เนี่ยถ้าเราไปเป็นปาร์ตี้ก็จะไปอยู่แมกมาหรือว่าดันหุ่นเช่นเคยนะซึ่งแน่นอนก็คนเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดู map เวลคนเดียวกันครับสำหรับช่วงเลเวลนี้นะครับผมจะแนะนำ map Nightmare Glassheim Churchyard นะครับหรือตัวโบสถ์ Glassheim แต่ว่าในเป็นเวอร์ชัน Nightmare นั่นเองนะที่นี่ก็จะมี monster ที่สำคัญนะครับก็คือเจ้า Red Death นะครับผมที่นี่ก็จะมี monster Nightmare Red นะครับผมซึ่งจะมีเยอะมากเลยนะเลเวลหนึ่งร้อยสิบแล้วก็เป็นธาตุผีดิบด้วยเพราะฉะนั้นจะแพ้น้ำแพ้ไฟแพ้ศักดิ์สิทธิ์สามธาตุเลยนะครับแพ้หนักมากด้วยของ drop ที่นี่ก็อาจจะไม่ว้าวมากนะครับผมแต่ว่ารับประกันว่าอยู่ได้สบายๆแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการไปกันดีกว่านะครับซึ่งวิธีที่จะไปที่นี่นะครับก่อนอื่นเลยคุณจะต้องไปที่ Glassheim นะครับ Glassheim ก็สามารถเดินออกซ้ายกิฟเฟนไปได้หรือว่าแนะนำว่าให้ซื้อ warp พวก Acolyte ดีกว่าก็จะเร็วดีเมื่อมาถึง Glassheim แล้วนะครับให้มาตรงบริเวณที่เราเข้าไปยังคนคุกเลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องเข้าไปที่คนคุกนะครับลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นตัว เอ็น พี ซี เข้า โอ Glassheim แต่ว่าเราต้องการไปที่ Nightmare Glassheim ใช่ไหมครับคุยกับคนนี้ครับ Hujin Follower นะครับคุยกับคนนี้นะครับแล้วก็เลือกว่าน่าสนใจนะอ่าแล้วก็เลือกว่าจัดมาเลยต้องการมากนะครับเขาก็จะมี map ให้เรา warp ครับก็จะมีนี่ครับ Glassheim Churchyard นะครับเขาก็จะมีเลเวลแนะนำบอกด้วยเสียค่า warp ห้าพัน เซนีนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Glassheim สอง เอฟ ที่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงตอนเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเราก็เข้าไปตรงนี้ได้เลยครับอ่ะเมื่อเข้ามาในนี้แล้วนะครับ monster เป้าหมายหลักของเรานะครับก็คือเจ้าตัว Red Death นั่นเองนะครับผมแต่มันจะมี monster ตัวอื่นอยู่ด้วยนะก็พยายามหลบเลี่ยงหน่อยเพราะว่าเลเวลมันจะเกินกับที่เราต้องการนะครับซึ่ง monster ตัวอื่นจะค่อนข้างโหดเลยนะครับนี่ครับเป้าหมายของเราก็คือเจ้า Red Death ตัวนี้นะครับผมเราก็ยิงเขาทีละตัวได้เลยนะฮะเขาจะมีปริมาณค่อนข้างเยอะแหละยังไงก็ระวังโดนลุมด้วยนะครับผมนี่นะฮะ อ่าเลือดเขาจะประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับถ้าเกิดว่าเรายิงเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะฆ่าแล้วก็เก็บของไป โอ ซี ได้นั่นเองนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้เลยยิ่งเป็น ranger สายหมาหรือว่าอาชีพที่โจมตีเดี่ยวๆได้ดีเนี่ยก็จะสบายเลยแหละครับสำหรับ map นี้นะฮะต่อมานะครับก็คือช่วงเลเวลหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกันบ้างแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ยผมจะไม่ได้พาไปดูแล้วนะเพราะว่าตัวผมเนี่ยยังไปไม่ไหวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีไปอย่างละเอียดแน่นอนครับผมในช่วงเลเวลนี้เนี่ยถ้าไปเป็นตี้ก็คงจะไปเป็นดันหุ่นหรือว่าดันมังกรอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่สำหรับที่เลเวลคนเดียวนะครับผมก็จะแนะนำ Nightmare Pyramid ชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่ง monster ในนั้นเนี่ยก็จะเหมือน monster พีระมิดชั้นใต้ดินชั้นหนึ่งนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชัน Nightmare นั่นเองนะฮะเลเวล monster เนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะประมาณนี้นะครับก็จะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับช่วงประมาณ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบ อะไรประมาณนี้นะฮะแนะนำว่าให้เอาธาตุน้ำไปนะเพราะว่าตัวมัมมี่กับตัวเวริสเนี่ยเป็นผีดิบก็แพ้น้ำอยู่ระดับหนึ่งแล้วก็มันจะมีวัวที่เป็นธาตุไฟด้วยนะครับก็วัวเนี่ยแพ้น้ำแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาธาตุน้ำไปก็จะครอบคลุมที่สุดส่วนวิธีการไปนะครับผมก็สตาร์ตตั้งต้นจากมอร็อกได้เลยนะครับผมหลายๆคนน่าจะเคยไปพีระมิดกันนะฮะก็เดี๋ยวไป สตาร์ทที่พีระมิดเลยแล้วกันนะครับอ่าก็เริ่มนะจากหน้าพีระมิดตรงนี้เลยนะครับก็ออกซ้ายบนมอร็อกมาเนาะแล้วก็เข้า warp นี้ก็จะเป็นการเข้าสู่พีระมิดนั่นเองนะโดยพีระมิดมันจะมีชั้นบนกับชั้นใต้ดินนะชั้นบนก็จะเข้า warp ซ้ายบนนะครับแต่ว่าชั้นใต้ดินเนี่ยเราจะต้องเข้า warp ตรงกลางนะใครเคยเปลี่ยนโจรเนี่ยน่าจะเคยเข้ามาที่นี่กันบ้างแหละนะครับหลายๆคนน่าจะทราบแล้วล่ะนะอ่าตรงนี้ก็คือทางเข้าพีระมิดชั้นใต้ดินนะครับซึ่งห้องซ้ายก็จะเป็นห้องเปลี่ยนโจรนะฮะเราก็เดินลงไปข้างล่างเลยเนาะเหมือนจะลงพีระมิดชั้นใต้ดินนั่นแหละครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับมันจะมี เอ็น พี ซี แมวนอนอยู่ตรงนี้นะครับ Suspicious Cat นะครับพอคุยกับตัวนี้แล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าเลือกเป็นมัมมี่นะครับผมตัวนี้แล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยพวกมันอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้นะแล้วเขาก็จะบอกว่าข้าก็อยากไปเหมือนกันนะก็จะเข้าไปในราคา ห้าพัน เซนีเช่นกันนะครับแต่อย่างที่บอกนะคือผมยังเข้าไปไม่ไหวนะครับตรงนี้จะเป็นพีระมิดชั้นใต้ดินชั้นที่หนึ่งนะครับที่เป็น Nightmare แล้วก็ยังมีชั้นที่สองอีกด้วยเดี๋ยวชั้นที่สองเนี่ยก็จะมีอยู่ในช่วงเลเวลร้อยปลายๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวจำจุดตรงนี้ไว้แล้วกันนะว่ามันเข้าที่เดียวกันเพียงแต่ว่าเดินต่อไปชั้นสองเท่านั้นเองนะครับหรือจะเป็นอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับผมผมจะแนะนำว่าอีกที่หนึ่งก็คือดันราเชลชั้นแรกๆนั่นเองนะครับตอนนี้เซิร์ฟทอกับ Chaos เนี่ยน่าจะเข้าดันราเชลได้แล้วนะเพราะว่ามีคนไปบริจาค dungeon จนครบแล้วนั่นเอง dungeon ก็จะเปิดแล้วนะครับโดยการไปที่ตัวราเชล dungeon นี้นะครับเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมที่เมืองราเชลนะครับนี่เลยนะครับซึ่งเมืองราเชลนี้สามารถมาได้นะฮะโดยการนั่งเรือเหาะนะครับผมจากตัวอิสลูทมานั่นเองนะครับพอมาถึงเมืองราเชลแล้วก็ขึ้นด้านบนนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็คือทางเข้า dungeon แต่ว่าจะเข้าเลยไม่ได้นะต้องทำ quest ก่อนนะครับซึ่ง quest ก็สามารถหาดูได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะอ่าตอนนี้หาดูไกด์อะไรไปก่อนนะครับหรือถ้าใครไม่อยากทำ quest นะครับก็สามารถที่จะซื้อใบ warp dungeon นะครับจากใน cash shop ได้เลยนะจะอยู่ที่หมวดอาร์เซอร์นี่นะครับผมแล้วก็อยู่ในนี่ครับตัว dungeon สองนะ dungeon สองขีดนี่นะครับก็จะมีบอกอยู่ว่านี่นะฮะราเชล Temple นะครับก็จะ warp ไปที่หน้าดันได้เลยนะครับทีนี้มาดู monster ในนี้กันดีกว่านะครับนี่ครับตัวนี้นะครับเขาจะชื่อว่าราเชล dungeon นะครับกดที่ตรงนี้เลยครับผม monster ก็จะเป็นประเภทพวกเนี่ยนะครับแวนเบิร์กอิสลาอะไรแบบนี้นะครับเลเวลก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าๆนะฮะซึ่งก็จะแพ้ธาตุศักดิ์สิทธิ์ซะเยอะเพราะว่าจะเป็นความมืดกับไร้ธาตุนะเอาธนูศักดิ์สิทธิ์ไปหรือว่าเอาธาตุศักดิ์สิทธิ์ไปสู้เนี่ยก็จะครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับแถมให้อีก map หนึ่งนะครับผมกับช่วงเลเวลนี้นะก็คือ Nameless Dungeon นั่นเองนะครับโดยที่คุณต้องทำ quest ต่อเนื่องจากดันราเชลมานะครับไปสู่ quest Nameless นะครับจะอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ย Nameless Island นะครับเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ Nameless Dungeon นะครับอ่า monster ที่นี่นี่คือผีดิบล้วนๆเลยครับผีดิบกับปีศาจล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นเอาธนูศักดิ์สิทธิ์ไปหรือว่าเอาธาตุศักดิ์สิทธิ์ไปสู้ธาตุไฟไปสู้อะไรเนี่ยก็จะครอบคลุมที่สุดนะครับสำหรับที่นี่นะฮะ monster level เฉลี่ยก็จะพอๆกันครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับก็จะเหมาะสำหรับช่วงหนึ่งร้อยสิบต้นๆแต่ว่า monster ที่ Nameless Dungeon เนี่ยจะค่อนข้างเยอะแล้วก็ skill หนักมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เอาเป็นว่าเอาไปสองที่แรกจะดีกว่านะครับส่วนวิธีการมานะครับก็สามารถใช้ใบ dungeon ใบเดียวกับดันราเชลเมื่อกี้ warp ไปได้เลยนะครับหรือใครจะทำ quest เพื่อเข้าไปก็ได้นะฮะมาต่อกันด้วยช่วงเลเวล ร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ นะฮะ ถ้าเป็นปาร์ตี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะไปดันมังกรหรือไม่ก็ไบฟรอสใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเป็นคนเดียวนะครับผมก็จะแนะนำ Nightmare Pyramid ชั้นที่ สอง นั่นเองนะครับที่เราได้แนะนำไปตอนแรกเลยนะครับวิธีการก็แค่เดินต่อไปอีกชั้นหนึ่งจากจุด Nightmare Pyramid ชั้น หนึ่ง เท่านั้นเองครับ โดยที่ monster ที่นี่นะครับก็จะเป็นพวก Ancient Mummy Mimic Arclaus ในเวอร์ชัน Nightmare นั่นเองนะครับผม Level Monster นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งมอนที่นี่เป็นผีดิบทั้งหมดเลยนะฮะยกเว้น Arclaus ซึ่งเป็นแมลงแต่ว่าเขาเป็นธาตุดินนะเพราะฉะนั้นเอาธนูไฟไปนะครับก็จะครอบคลุมทั้งหมดเลยหรือว่าธาตุไฟนะฮะสำหรับใครที่ไม่ใช่อาชีพธนูนะครับก็เอาธาตุไฟไปนะครอบคลุมได้หมดเลย แล้วก็ระวังเจ้าบอส Nightmare อมอนรากันด้วยแล้วกันนะครับผมก็เป็นบอสตัวเดียวที่อยู่ใน map นั้นเลยครับมาต่อกันด้วยเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กันเลยนะครับ ถ้าเป็นปาร์ตี้เนี่ยช่วงนี้ก็คงจะอยู่ที่ดันไบฟรอสหรือไม่ก็อยู่ที่ดันมังกรกันอยู่ใช่ไหมฮะ หรือว่าดันด้วงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นคนเดียวนะครับผมก็จะแนะนำ Nightmare Glass Helm นะครับ สอง เอฟ นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือทางไปก็จะเหมือนกับ Nightmare Glass Helm Churchyard เลยนะครับ เพียงแต่ว่าวาร์ปอีกที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ monster ที่นี่นะครับก็จะเป็นพวก Wanderer Mimic Rivert Evil Druid แล้วก็ Chimera นะครับ แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Nightmare นั่นเองนะครับ เลเวลจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับสำหรับธาตุ monster ที่นี่นะครับก็จะหลากหลายธาตุหน่อยก็ถ้าเอาธนูไฟหรือว่าศักดิ์สิทธิ์ไปนะครับก็จะครอบคลุมได้ทั้งหมดนะครับหรือว่าธาตุไฟกับธาตุศักดิ์สิทธิ์ไปสู้นะครับก็จะครอบคลุมนั่นเองจริงๆ dungeon นี้เนี่ยมอนมันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็โหดมากด้วยครับ skill โหดตีโหดมากๆเลยนะไม่ค่อยแนะนำให้มาคนเดียวสักเท่าไหร่นะจริงๆตั้งแต่หนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปเนี่ยเราไม่ค่อยควรจะไปคนเดียวแล้วล่ะครับเพราะว่ามอนมันจะเริ่มโหดเริ่มแบบว่ามีอะไรที่มันแบบว่าตุกติกกับเราแล้วนะครับซึ่งอันนี้จริงๆแล้วอะถ้าไม่เหลือบากว่าแรงจริงๆอยากให้ไปเป็นปาร์ตี้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะมาคนเดียวก็อ่ะอันนี้เราก็แนะนำสำหรับ map นี้ไว้นะครับผมแล้วก็มาต่อกันด้วยช่วงเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมก็ต้องบอกว่ายังไม่มี map ที่เอาไว้เก็บเลเวลของช่วงนี้เข้ามานะครับเนื่องจากว่าเซิร์ฟไทยเรายังอยู่patch สิบสี่จุดสอง เท่านั้นเองนะครับผมในอนาคตเนี่ยจะมี dungeon Nightmare Clock Tower ขึ้นมานะครับเอาไว้เก็บเลเวลสำหรับในช่วงนี้แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เข้ามานะครับก็ทำให้เราต้องเก็บเลเวลกับ map ที่มีอยู่ตอนนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ทำ quest รายวันต่างๆที่ได้ อี เอ็กซ์ พี ก็จะช่วยได้นะครับแต่ถึงแม้ว่าจะไม่มี map ให้เก็บเลเวลนะตอนนี้คนไทยเราก็เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตันกันไปหลายคนแล้วนะครับผมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยยังกองกองกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กันเรียกได้ว่าเยอะมากๆครับคนไทยเรานี่คือเกมเก็บเลเวลนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะฮะอ่ะถ้าใครมี map ไหนเพิ่มเติมนะครับอยากจะแนะนำว่าเอ้ยพี่ไปตรงนี้สิเฮ้ยพี่ไปตรงนี้สิก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับเป็นไกด์ให้คนอื่นที่เข้ามาดูด้วยนะครับหรือใครจะไปทำ quest รายวันต่างๆเพื่อเอา อี เอ็กซ์ พี ก็จะช่วยประหยัดเวลาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข้อมูลดีๆแบบนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า